ส่วนตอนนี้ค่ะเราต่อสายดรณรงค์ศักดิ์บุญยมาลิกนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในทีมเจรจาแล้วก็เป็นเพื่อนกับดรวันชัยด้วยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สถานการณ์ล่าสุดขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็มีท่าทีอ่อนล้าลังเลแต่ว่าอาจารย์วันชัยก็ขยับถอยห่างรถไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เดินเข้าไปประชิดรถได้นะครับแต่ว่า อาจารย์วันชัยก็ยังดื้อดึงคือไม่ยอม อ่ายัง อ่ายังไม่ยอมมอบตัวยังไม่ยอม วางปืนครับ
ค่ะในในในส่วนของเงื่อนไขหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ดรวันชัยเนี่ยยังยังรับไม่ได้แล้วทำให้ดูเหมือนท่าทียังไม่ค่อยไม่ค่อยจะยอมสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะเป็นเพราะอะไรคะ
อืม
ไม่มีข้อเรียกร้องอะไรจากอาจารย์วันชัยนะมีแต่บ่น
ค่ะ
มีแต่พูดถึงเรื่องความไม่เป็นธรรม อะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็เหมือนกับเครียดเหมือนกับ คับข้องใจก็เลย ทำ ฆ่า เพื่อนร่วมงานแต่ไม่เห็นว่ามีข้อเรียกร้องอะไรครับ
ค่ะ
หลังจากที่การเจรจาอาจารย์ณรงค์ศักดิ์นั้นคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมครับสำหรับการเจรจากับอาจารย์วันชัยนะครับ
ครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเห็นจากท่าทีตำรวจพูดแล้วก็หลายๆคนช่วยกันเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็เห็นมีท่าทีสับสนลังเล บางทีก็ เหมือนกับ ลังเลใจ อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าดูท่าทีบางทีก็มีท่าทีมุ่งมั่นจาก จากยิงตัวตายอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อาจารย์ณรงค์ศักดิ์นั้น
แต่ก็ยังยังไม่
ครับ
ยังไม่มอบตัว
อืม
ครับ
ในฐานะที่ท่านเนี่ยใกล้ชิดกับอาจารย์วันชัยเนี่ยนะครับปกติแล้วอุปนิสัยของอาจารย์วันชัยที่ท่านเป็นคนยังไงครับ
ก็เท่าที่เห็นก็เป็นคนอาจจะเก็บกดบ้างอ่ะบางทีก็ คือไม่ไม่เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าเวลาพูดอะไรก็จะโผงผางพูด รุนแรงใส่อารมณ์ในบางครั้งแต่ก็เป็นบางครั้งอ่ะไม่ไม่ไม่เสมอไปหรอก
ค่ะก่อนหน้านี้ได้มีการเล่าถึงความขัดแย้งกับผู้ที่เสียชีวิตบ้างไหมคะ
ไม่เคยฮะผม ไม่รู้จักผู้เสียชีวิตคนหนึ่งแต่รู้จักอีกคนหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เองเคยมีสัญญาณอะไรไหมครับว่าอาจารย์วันชัยเนี่ยจะก่อเหตุลักษณะนี้ครับ
ครับ ไม่มีมีแต่ บ่นมีแต่แสดงท่าทีฮึดฮัดมีโมโหโกรธอะไรอย่างเงี้ยมี แต่ว่า จะ ฆ่าใครยิงใครอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่มี
ค่ะจากการที่มีการเจรจาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพอจะสังเกตหรือว่าจับจุดได้ไหมคะว่าช่วงที่มีท่าทีอ่อนลงเนี่ยมาจากการพูดเกลี้ยกล่อมในลักษณะไหน
ก็พูดถึง ผมเห็นตำรวจพูดถึงเรื่อง ความเป็นธรรม ก็พยายามให้ความเห็นอกเห็นใจพยายามจะให้ความเป็นธรรมพยายามให้นึกถึง ให้ มีสติคิดให้ รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็ อาจจะช่วยได้ แต่ว่า แกก็ดูท่าทีมุ่งมั่นน่ะมุ่งมั่นเหมือนกับ ตั้งใจไว้ไว้แล้วว่า จะ จะ ฆ่า ใครแล้วก็ ฆ่าตัวตายหรือยังไงเนี่ยครับผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วก็น่าเห็นใจครับน่าสงสารนะทั้งทุกฝ่าย
ครับ
สงสารทุกคน
สำหรับทีมเจรจามีทั้งอาจารย์รุ่นพี่แล้วก็ลูกศิษย์ที่สนิทเนี่ยนะครับอาจารย์วันชัยนั้นท่านมีครอบครัวไหมครับมีภรรยาหรือว่ามีลูกหรือเปล่าครับ
เท่าที่ทราบไม่มีฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรกว่านี้ไม่ไม่ทราบนะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วสำหรับหลังจากนี้ล่ะคะได้ได้เตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยด้วยยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่า ในท้ายที่สุดแล้วยอมมอบตัว
ตำรวจ จัดชุดที่จะไปเกลี้ยกล่อมหรือว่าพูด ให้สตินะครับก็คือว่าพอชุดหนึ่งพูดแล้วก็ไม่ได้ผลก็ถอยออกมาแล้วก็มีชุดใหม่ เข้าไปซึ่งตอนนี้ก็ยังอันนี้ก็เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตัวผมเองก็อยู่สังเกตการข้างนอกคือถ้ามีเรื่องให้ร้องขอก็จะเข้าไปถ้า เขาก็ถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องก็จะให้กันให้อยู่วงนอกเพื่อความปลอดภัยฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับสำหรับก่อนหน้านี้มีภาพไลน์ว่าคุณวันชัยนั้นส่งข้อความเหมือนกับว่าลาไปยังพี่ชายเฮียเฮงเนี่ยนะครับข้อความที่เป็นข้อความจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับ ผมไม่เห็นของคนอื่นว่าเป็นยังไงแต่ว่าที่ส่งมาหาผมเนี่ยบอกว่ากราบลาทุกท่าน เขียนแค่นี้แล้วก็แนบไฟล์ แนบไฟล์เรื่อง ว่า คนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วก็เหมือนกับเล่าระบายว่าถูก กดดันถูกรังแกหรือว่า ทำให้แกเสื่อมเสียทำให้ เหมือนกับไม่ให้เกียรติแกแล้วแกแกก็รับไม่ได้อะไรทำนองนี้ เหมือนกับ สร้างความแค้นให้แกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าทำนองนี้ฮะ
ครับ
ค่ะตอนนี้
แต่ของคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นไงนะเพราะว่าแต่เห็นโทรคุยกับเพื่อนหลายคนก็บอกว่า มี มีข้อความนี้มา
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ณรงค์ศักดิ์อยู่ในที่เกิดเหตุที่มีการเจรจาอยู่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นอาจารย์วันชัยได้แล้วตอนนี้เนี่ยท่าทีของอาจารย์วันชัยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังเหมือนเดิมคือยืนนิ่งๆแล้วก็ถือปืนแนบ ขนาบลำตัวแล้วก็ถอยหลังไป ถอย ถอยหลังไปบังรถ คือ ตำรวจก็ ขยับเข้าไป ใกล้ขึ้นแต่ว่าแกก็ถอยหลังไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าด้านหลังของอาจารย์วันชัยเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งเลยหรือว่าเป็นกำแพง
ค่ะ
เป็นพื้นที่โล่ง
เป็นยังไง โล่งเลย
คืออ่าเป็นอ่าโรงแรมก็เป็นซอยเข้าไปแล้วก็โรงแรมก็เป็นห้องห้องช่องช่อง เข้าใจว่าคงพักอยู่ในโรงแรมแล้วก็พอตำรวจเข้ามาล้อมเนี่ยก็พยายามจะขับ รถหนีแต่ว่าตำรวจก็สกัดเอาไว้แล้วก็ที่ รถก็
สัญญาณ
ครับ
อาจารย์คะโอเค แล้วในในในจุดนี้ค่ะคือตอนนี้ดรวันชัยถือปืนในลักษณะอยู่ข้างลำตัวใช่ไหมคะมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะไม่ได้จ่อที่ศีรษะ
ครับ ครับ บางทีก็ยกขึ้นบางทีก็ จ่อบางทีคือก็สลับไปอ่ะ
อืมค่ะ
พอพอยกขึ้นเมื่อยก็อาจจะ เอาลงมาได้ลองตัวบ้างบางทีก็ ยกเหมือนกับจะตัดสินใจยิงตัวเองแต่ว่าก็ เกลี้ยกล่อมอะไรเงี้ยให้
ค่ะ
ให้ใจโอ้ตอนนี้เกิดเกิดยิงแล้วเกิดยิงแล้ว
เกิด เกิด
เกิดเกิดการยิงกันแล้วครับขอโทษที
เป็นปืนที่อาจารย์วันชัยยิงเองหรือว่าเป็นอาวุธของเจ้าหน้าที่ครับ
ครับ
อาจารย์คะ
อ่า
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
ครับ
อาจารย์ขณะนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าผมขอโทษทีผมยังดูไม่ออก
ฮะ อาวุธปืนนี้คาดว่าเสียงมาจากอาจารย์วันชัยถูกต้องไหมครับ
เอ่อเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะคนเยอะแล้วผมยืนอยู่ห่าง ผมยังดูไม่ออก
ครับ
แต่ว่าตำรวจเข้าไปแล้วน่าจะยิง ขอโทษน่า อ่าเดี๋ยวผมวางสายก่อนได้ไหมฮะโทษทีนะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ